สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมกรานี่ก็ใกล้แล้วใกล้จะเดือนหมดเดือนแรกของปีแล้วนะครับแป๊บๆเลยนะเพิ่งฉลองปีใหม่กันอยู่เลยนะฮะก็เอาเลยนะครับเริ่มทำมาหากินกันเหมือนเดิมนะฮะชีวิตเออแต่ช่วงนี้ก็ตรุษใกล้ตรุษจีนนะครับหรือว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะ วัน ไหว้วันจ่ายวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวนะครับก็บางคนพี่น้องชาวจีนนะฮะก็ช่วงนี้บางคนก็หยุดงานนะครับแต่ยุคหลังๆบางคนก็ต้องทำงานนะครับโอเคนะฮะก็ทำกิจกรรมกิจการอะไรก็ขอให้ ปลอดภัยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับโอเควันนี้เรื่องงานยามดีมีครับมีหลายอย่างมีหลายอย่างนะฮะ ไหว้พระขอพรนะฮะดี ดำเนินการเริ่มต้นงานสิ่งใหม่ๆดีการเดินทางปลอดภัยมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการ ทำงานเชิงรุกนะครับจะยิงแอดโฆษณาก็ได้หรือค้าขายทำกำไรมีกำไรพิเศษ มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จอ่าแล้วก็ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะครับบ้านรถนะครับดีเป็นพิเศษนะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านนะครับแล้วก็รถนะแล้วก็กิจกรรมนะครับถ้าใครที่ตั้งใจนะฮะ อยากจะคุยเรื่องสำคัญมากๆนะฮะกับคนสำคัญหรือว่าจะไหว้พระขอพรวันนี้ก็ดีพิเศษนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของคลิปนะฮะนี่มีคลิปนะครับที่แนะนำนะฮะ ดาวศุกร์ย้ายนะครับ สามราศีนะฮะ นี่ดีตรงที่ผ่อนคลายหายตัวตึงนะฮะเอ้ยใครที่อยู่สามราศีนะครับชีวิตจะผ่อนคลายนะฮะหายตัวตึงนะครับ ก็ดาวศุกร์ย้ายวันที่ยี่สิบห้านะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดแบบเจาะลึกเพราะว่าน่าสนใจ เพราะผมพูดเสมอในช่วงเดือนที่ผ่านมาจะได้ไหมฮะดาวศุกร์อยู่คู่กับดาวเสาร์ ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเรื่องการงานเรื่องความรักช่วงนี้มีปัญหาหรือว่าเรื่องเจรจาเนี่ยอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวพอหลังวันที่ยี่สิบห้า หลายราศีก็ผ่อนคลายนะครับจริงๆมีมากกว่าสามราศีนะแต่ว่าผมมองว่ามันเยอะใช่เอาแบบที่ชัดๆดีกว่านะฮะแต่มันมีอีกสัก สองราศีที่มันก็ได้อิทธิพลนะครับเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาเจาะลึกเป็นราศีชัดๆไปดีกว่าว่าใครที่ได้ผลประโยชน์เต็มที่ครับดาวศุกร์มันดาวการเงินนะฮะแล้วก็โชคลาภนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะเพราะฉะนั้น มันส่งผลให้กับดวงของใครด้านบวกเงินความรักฟื้น ถ้าส่งผลลบเงินความรักห่อเหี่ยวนะฮะโอเคนะลองเข้าไปดูนะครับเลขมงคลกับสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ใช้ได้ดีนะฮะ คือเลขเก้านะครับเลขต่อมาครับที่ใช้ดีครับคือเลขหก เลขต่อมาครับคือเลขสาม สุดท้ายนะฮะ ที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขเจ็ดนะฮะส่วนเลขที่วันนี้เรียกๆครับคือเลขสี่นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีแดงนะสีต่อมาฮะคือสีฟ้านะครับ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีคือสีชมพูนะฮะ สีสุดท้ายคือสีเหลือง สีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้นะครับคือสีเขียวนะครับวันนี้เลี่ยงสีเขียวนะ โอเคนะครับแล้วก็นะฮะในเรื่องของ เออผมพูดถึงนะฮะเมื่อหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเขาเรียกความลับเปิดเผยจำได้ไหมฮะดวงช่วงนี้จะมีเหตุให้ถูกตรวจสอบนะครับแล้วก็ใครที่แบบมีความลับหรืออะไรก็ตามช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีเหตุให้ถูกเปิดออกมานะครับเราจะสังเกตได้นะสังเกตตามข่าวแต่ละช่องช่วงนี้สังเกตไหมฮะ จับนะครับหรือว่าตรวจสอบนะฮะเรื่องของ หวยยกตัวอย่างนะครับตรวจสอบคลินิกตรวจสอบ เกี่ยวข้องเรื่องของความงามหรือว่าบริษัทนะครับหรือว่าอาหารเสริมอะไรอย่างนี้นะฮะช่วงนี้เปิดนะฮะ จะถูกหรือผิดยังไงก็ตามแต่ว่ามันก็จะเป็นเหตุให้เรื่องของช่วงของการตรวจสอบนะครับเราจะไม่บอกว่าใครถูกใครผิดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องกระบวนตามกฎหมายแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าเป็นช่วงการถูกตรวจสอบนะครับในภาคส่วนต่างๆนะฮะหรือว่าใครที่แบบ มีการหลอกลวงอะไรนี้นะฮะก็จะถูกตรวจสอบและความลับเปิดเผยด้วยนะครับบางทีเป็นอยู่ในสื่อนะฮะหลายๆคนก็อ้าวเป็นคนนี้อ้าวคนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น มันก็นี่คือคนที่อยู่ในสื่อ อย่างเราเราทั่วไปนะฮะชาวบงชาวบ้านทั่วไปก็เกี่ยวด้วยนะฮะใครที่มีความลับอะไรส่วนตัว กับที่บ้าน กับที่ทำงาน กับพรรคพวกเพื่อนฝูง อะไรเหล่านี้นะฮะระมัดระวังนะ ใครมีแผลเนี่ยมันจะถูกเปิดออกมาได้นะครับคุณก็ ระมัดระวังเอาแล้วกันเนาะโอเคนะฮะไม่ใช่แค่ระวังอย่างเดียวนะฮะถ้าสมมติว่าช่วงนี้ใครที่แบบนึกครึ้ม จะตรวจสอบ คนที่เรา อยู่ข้างๆอ่า มันก็มีโอกาสที่จะพบหรือเจอนะฮะ เรื่องต่างๆนานาที่เราอยากรู้บางส่วนด้วยนะครับโอเคนะฮะ ไม่ได้ชี้นำนะแต่ผมบอกให้ฟังว่าโอเคมุมดาวไปแบบนี้นะฮะคนที่ฟัง คุณก็ต้องเอาไปพิจารณานะครับต่างๆนานานะโอเคนะครับเออจริงๆพูดถึงอาหารเสริมนะฮะ เพื่อนๆมีได้ทานอาหารเสริมกันบ้างไหมฮะ สมัยก่อนผมไม่ทานเลยนะเพราะว่าเออเราก็กินอาหารตามปกติออกกำลังกายตามปกตินะแต่พออายุเริ่มเยอะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ ก็ก็แก๊กๆนะฮะร่างกายมันเป็นนะเพราะว่าเออว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ยงคงกระพันนะฮะไปมาเออช่วงหลังๆผมก็นอนดึกบ่อยอ่าแล้วก็เดินทางบ่อยกลายเป็นว่าช่วงหลังๆก็ต้องมีอาหารเสริมนะฮะคือพวกวิตามินผมทานวิตามินนะฮะก็มาทานบ้างนะครับเพราะว่าเออมันก็ช่วยได้บ้างนะครับผมก็สังเกตนะเพราะว่าพอเรานึกอย่างหนึ่งว่า แต่ละวันเราทานอาหารที่บอกว่าทานให้ครบห้าหมู่แล้วร่างกายมันจะดี แต่พอมานึกแต่ละมื้อนี่ผมทานสองมื้อนะฮะปกติหรือบางวันก็มื้อเดียวนะฮะหนึ่งถึงสองมื้อจะไม่สามมื้อมานานละ ปรากฏว่าพอมานึกนะฮะบางวันเออมันข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยนะฮะแล้วมันสะดวกเพราะมันต้องเดินทางไปต่อนะฮะบางวันก็ มันสะดวกข้าวมันไก่โอ้แต่ละอย่างนะมันก็เลยกลายเป็นนะมันก็ไม่ครบนะแต่ละหมู่มันก็กลายเป็นว่าร่างกายมันน่าจะพร่องนะฮะก็เลยต้องมีอาหารเสริมหรือว่ามีพวกวิตามินหลักๆประมาณนี้นะครับ ก็กินได้นะผมว่าบางยี่ห้อหรือว่าบางอย่างมันก็ส่งผลบวกบ้างสำหรับคนที่ไม่พร้อมในเรื่องของอาหารการกินในแต่ละวันนะครับประมาณนี้นะฮะ ทานทานก็เลยบอกว่าเออบางคนก็แอนตี้เรื่องวิตามินเรื่องอาหารเสริมนะแต่ผมมองว่าถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์แต่ละคนที่ขาดจริงๆนะฮะมันก็ไปเติมเต็มในจุดที่เขาขาดได้เหมือนกันนะประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับเอ่อวันก่อนพูดถึงเรื่องของหมูกรอบนะฮะกับเรื่องของ สามชั้นทอดนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนแท้จริงผมสรุปอย่างนะฮะที่ชัดเจนคือต่างกันตรงหนังนะฮะ คนได้อย่างหมูกรอบนี่หนังมันต้องฟูๆถูกไหมเหมือนกับเวลาก่อนจะทอดก็ต้องเอาไอ้ส้อมไปจิ้มจิ้มจิ้มนะฮะให้ให้ หนังมันฟูนะฮะส่วน สามชั้นทอดนะฮะมันก็จะกลายเป็นหนังมันจะหนาๆหน่อยนะครับนุ่มๆหยุ่นๆหน่อยนะฮะบางคนบางคนก็แน่นๆหน่อยนะแล้วก็ส่วนอื่นก็น้ำมันก็แตกต่างกันฮะหมูกรอบจะแห้งกว่านะอืมประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆเขียนสูตรมาเพียบเลยผมจดไว้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาทำนะครับผมว่าก็โอเคนะฮะว่าไปเนาะแล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับถ้าใครที่แบบตั้งใจทำอะไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวดาวพระศุกร์ย้ายผมจะทำคลิปแยกแยกดาวพระศุกร์ต่างหากนะฮะว่ามันมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับช่วงนี้ไฟไหม้บ่อยสังเกตไหมฮะใครที่ ได้ข่าวนะครับเรื่องของไฟไหม้เขียนมาบอกกันบ้างนะครับผมอ่าน เห็นนะครับ รายวันเลยนะฮะวันแล้วก็ ช่วงนี้มีเรื่องรถอย่างที่บอกนะฮะรถไฟไหม้แล้วก็บ้านเรือนนะครับเรื่องไฟแล้วก็เรื่อง รถเครื่องบินนะฮะแล้วก็จริงๆดวงเมืองของไทยนะฮะมันคือราศีเมษนะครับมันจะตรงกับดวงเมืองโลกนะฮะราศีเมษเหมือนกันนะครับ โลกเรามีดวงนะเออมีรู้แต่รายละเอียดของดวงเมืองหรือดวงโลกนะฮะมันมีรายละเอียดเยอะเดี๋ยววันหลังค่อยเล่าให้ฟังแต่ก็เป็นราศีเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้า พยากรณ์ดวงเมืองไทยเป็นอย่างไรนะฮะอย่างบอกว่าเรื่องของเครื่องบินเรื่องของเรือเห็นไหมฮะเรื่องของฟืนไฟนะฮะ มันก็จะครอบคลุมนะครับข่าวตามมุมโลกต่างๆนี้ด้วยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศ ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะฮะเพื่อนๆอยู่หลายอยู่หลายคนนะฮะหลายประเทศเลยมีทุกทวีปเลยครับช่องเรานี่หลากหลายมากเลยครับ ทั้ง มีทุกทวีปนะฮะทั้งอเมริกานะฮะทั้งยุโรปทั้งออสเตรเลียทั้งแอฟริกานะฮะแล้วก็ทางตะวันออกกลางมาเพียบนะฮะเยอะมากผมก็โอ้เพิ่งรู้นะแต่ละคนพอเขียนมาทีนี่โอ้มาครบเลยนะฮะ มันมีนะวันก่อนนะฮะ คนก็มาติดต่อโฆษณาทางช่องของเรานะฮะ ก็รับฟังนะครับรับฟังแล้วก็สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมฮะเว็บพนันนะฮะเว็บพนันมีติดต่อด้วยนะเออให้ตัวเลขดีด้วยให้ตัวเลขโอ้มันก็ไม่น่าเชื่อว่า เว็บพนันที่เขาอยู่กันได้นี่ โฆษณาค่าโฆษณาของเขาบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรนะฮะขอแค่แปะลิงก์เฉยๆโอ้ตัวเลขมันมันเยอะนะมันหลายหลายหลายตังค์นะฮะ <coughs> ก็เลยว่าปฏิเสธไปนะฮะคงไม่ได้เอานะครับเพราะว่า มันก็ไม่เหมาะกับช่องเราเนาะอะไรจะเป็นแบบพวก อาหารแมวอะไรเงี้ยนะฮะเออเนี่ยยังพอพิจารณานะฮะเนี่ยมันก็คุยกันได้นะฮะประมาณนี้นะโอเคนะครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆท่านนะฮะที่ส่งเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้เจอกันทุกๆวันนะครับมีอะไรก็คุยกันนะฮะมีอะไรเขียนอะไรคุยกันมาหากันได้ครับทั่วๆไปเล่าเรื่องทั่วๆไปได้นะครับก็อ่านก็จะถ้าอ่านพบก็จะตอบนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวเราดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะฮะเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎเนี่ยมีดวงได้ทำอะไรสนุกสนุกนะครับวันนี้เป็นวันที่มีอะไรคึกคักนะฮะมีอะไรที่ได้ทำแบบ ที่เราอยากทำนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปที่เราอยากไปได้เจอหรือได้กินนะฮะคือวันนี้มีอะไรที่มีความสุขส่วนตัวนะฮะแล้วก็วันนี้อีกอย่างครับใครที่ทำงานนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะมันมีดวงเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีสมาธินะครับหลุดหลงลืมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เราที่หลุดนะครับแต่ว่าคนที่เราทำงานด้วยเขาหลุดนะแล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือแล้วก็ดูแลแล้วก็แก้ไขหรือไป ซ่อมหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไปนะฮะก็เรียกว่าเป็นวันที่ช่วงนี้มีความสุขนะครับในวันนี้แล้วก็เรื่องของการงานก็ขลุกขลักนะใครที่ทำงานวันนี้ขลุกขลักแต่ใครที่ไม่ได้ทำงานวันนี้ happy อ่าเฉยเลยเนาะบางทีมันก็มีแบบนี้เนาะโอเคครับแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่คู่กับดาวพุธนะฮะและดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพ สหัชชะครับแล้วก็เรือนภพวินาศนะฮะ แสดงว่าวันนี้นะครับจะได้มีการเปลี่ยนแผนนะครับอาจจะช่วงกลางวันไปแล้วหรือว่าช่วงเย็นหรือหัวค่ำนะฮะ ถ้าตั้งใจจะไปไหนหรือทำอะไรก็ตามจะมีการพลิกหรือเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเวลานะฮะอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงนะผมก็เล่าให้ฟังว่าโอเคเตรียมความพร้อมนิดนึงถ้าวันนี้ช่วงกลางวันไปแล้วมีการปรับเปลี่ยนนะครับสถานที่เวลาหรือว่าการนัดเจออะไรพวกนี้นะครับโอเคต่อนะฮะเรื่องของการเงินนะครับในนี้น่าสนใจใครที่แบบ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับในวันนี้มันมีฟุกๆเล็กๆนะครับก็ต้องบอกว่ามีเล็กๆนะครับแล้วก็ท่านที่ค้าขายอ่าวันนี้ดีนะฮะวันนี้ค้าขายเด่นเหมาะกับการค้าขายเหมาะกับการเจรจาต่อรองเหมาะกับการทำอะไรเรื่องสำคัญสำคัญนะครับสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับในช่วงวันนี้นะฮะคือ อารมณ์เขาเรียกความขัดแย้งเล็กๆกับคนในครอบครัวนะครับหรือว่ามีประเด็นบางเรื่องนะฮะบางคนก็เรียกว่าทะเลาะบางคนก็เรียกว่างอนกันนะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าน้อยใจนะครับแล้วแต่ว่าการแสดงออกของแต่ละคนแตกต่างกันเพราะว่าเป็นราศีเดียวกันแต่ว่าการแสดงออกเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าเกี่ยวกับคนที่เรารักนะฮะ เวลาที่ไม่พอใจก็แตกต่างกันนะฮะบางคนงอนอย่างเดียวเลยนะฮะหรือแฟนบางคนก็เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยว่าไปครับฉะนั้นวันนี้ระวังประเด็นบางเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจเกี่ยวกับครอบครัวนะครับดูแลใกล้ชิดใจเย็นๆนะฮะอย่าทำอะไรที่ แบบอย่าทำตามอารมณ์เรานะฮะพยายามโอนอ่อนผ่อนตามนะครับอารมณ์อร่วยนะครับในวันนี้เนาะยิ้มแย้มแจ่มใส ยังไงก็ได้นะครับอย่าไปแข็งขันอย่าไปทะเลาะนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายวันนี้ปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ร้อนในท่านยินวัยสวมีเรื่องของโควิดนะครับระวังนะฮะแล้วก็การปวดหัวไม่ธรรมดาครับคือเวียนหัวแบบบ้านหมุนอันตรายครับบ้านหมุนเวลาเข้าห้องน้ำหรือว่าขึ้นหรือลงบันไดนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังดีๆฮะท่านที่มี ผู้ใหญ่นะครับอยู่ในราศีเดียวกันนะฮะแล้วก็วงเล็บนิดนึงคนที่โสดนะครับวันนี้มีเสน่ห์ ถ้าจะคุยจะใกล้ชิดหรือว่าจะ นัดหมายนะครับ โอกาสที่จะสำเร็จมีสูงนะครับความรักของคนโสดเด่นความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังความขัดแย้งนะฮะโอเคต่อมาคนราศีสิงห์ครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานการทำภารกิจใดก็ตามครับวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะมีโอกาสที่จะได้ไปในที่ที่เราอยากไปมีอะไรที่ทำสนุกสนุกนะครับวันนี้ผมว่าเป็นวันที่ดูมีอะไรเพลินๆทำนะครับแล้วก็มันมีอย่างครับคนราศีสิงห์นะฮะจะช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามีดาวถึงสามดวงอยู่ในตำแหน่งอรินะครับแปลว่าอุปสรรคแปลว่าวันนี้ ถ้าต้องทำงานวันนี้จะเหนื่อยบางทีโอ้มีอะไรให้ต้องคิดต้องทำต้องแก้ไขต้องทำงานล่วงเวลานะครับมันมีอะไรที่ขลุกขลักเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ให้รู้ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีการนัดหมาย ก็อาจจะต้องถูกเลื่อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของคนที่ไม่ได้ทำงานครับวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะฮะก็ จะใช้เงินเยอะนะครับหลักๆเลยที่ห่วงคือเรื่องเงินนะฮะมันมีค่าใช้จ่าย นู่นนี่นั่นครับเพียบเลยอันนี้ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้เตรียมไว้นะครับมารัวๆเลยนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วก็ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการได้กินของอร่อยอ่ามันมีลาภปากนะฮะจะไปไหนทำอะไรก็มีลาภปากมีคนเลี้ยงหรือว่ามีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับอะไรประมาณแบบนี้แล้วก็ประการต่อมาครับระยะนี้นะครับมันเป็นระยะที่ช่วงนี้คุยเจรจาติดต่อต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับทำอะไรด้วยตัวเองจะสำเร็จนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของผมเรียกว่าวันครอบครัวนะฮะบางคนก็จะไปไหนกับครอบครัวนะฮะก็มีความสุขดีครับวันนี้ผมว่าเป็นวันที่รีแลกซ์นะครับดีที่สุดแต่ถ้าทำงานจะขลุกขลักนะครับรีแลกซ์จะสบายแล้วก็มันจะมีเหตุให้ทำอะไรก็มีความสุขนะครับประมาณนี้นะฮะก็โอเคนะช่วงนี้ก็ เน้นๆนิดนึงนะฮะช่วงนี้พักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ช่วงเดือนหน้าเนี่ยโอ้โหงานเพียบเลยเดี๋ยวเจอโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนะฮะหรือว่าเตรียมความพร้อมอะไรบางอย่างก็เริ่มต้นนะครับในช่วงเดือนหน้าก็มีหลายเรื่องนะฮะโอเคนะครับช่วงนี้ก็พักผ่อนบ้างนะฮะว่างนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะครับระยะนี้ คนที่โสดนะฮะมันมีความน้อยใจนะฮะบางทีแบบคุยคุยเขาคบแล้วก็อยู่ๆเขาก็หายหรืออยู่ๆเขาก็เงียบหรืออยู่ๆความสัมพันธ์มันก็ดูจืดๆลงอะไรประมาณแบบนี้นะครับมันก็เป็นได้หลายทางนะฮะแต่ก็ให้รู้ว่าโอเคช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องของความรักถ้าใครทำให้คุณแบบน้อยใจไม่สบายใจนะครับไม่ต้องไปหาเหตุผลฮะบางทีมันก็เป็นนิสัยส่วนตัวของของเขาอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คุณกลับมาหาความสุขส่วนตัวเราถ้าสมมติว่าอยู่กับใครแล้วไม่มีความสุขนะโอเคนะครับแต่ถ้าคุยแล้วราบรื่นสบายใจโอเคก็คุยไปแต่ผมมองว่าช่วงนี้ผมว่าทำอะไรด้วยตัวเองแล้วก็พักผ่อนแล้วก็สนุกส่วนตัวเรานะครับดีที่สุดนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ววันนี้ดีครับวันนี้เหมาะกับการไปไหนด้วยกันวันวันครอบครัวนะฮะ จะพาแฟนไปเที่ยวพาลูกไปช้อปปิ้งอะไรก็ว่ากันไปครับเอาตามสะดวกเรานะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับวันนี้มีปวดหัวร้อนในนะครับแล้วก็มีการวิงเวียนศีรษะครับท่านที่ในวัยสวนี้ที่ต้องต้องระมัดระวังคืออาหารเป็นพิษนะครับทานอะไรก็ตามอาหารเป็นพิษแล้วป่วยเพราะอาหารนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศีกันนะฮะวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานครับภารกิจวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ มีความสำเร็จนะครับถ้าใครที่ค้าขายใครที่เจรจาใครที่ต่อรองใครที่ทำอะไรเรื่องสำคัญสำคัญแนวโน้มทำได้ดีครับทำได้ด้วยดีด้วยนะฮะแล้วก็มีข่าวดีๆในช่วงนี้มีโอกาสจะมีข่าวดีจากพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับทำให้เราเออ happy นะฮะมีความสุขในระดับหนึ่งนะคนราศีกันอีกอย่างครับระยะนี้เรื่องของการเงินหมุนทันนะถ้าคุณเครียดเรื่องการเงินมันยังหมุนได้ทันแต่ค่าใช้จ่ายที่แบบ เขาเรียกไฟบังคับเนาะจำเป็นต้องชำระจำเป็นต้องจ่ายมันมาพร้อมๆกันนะครับคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้อะไรกันนักกันหนาเนี่ยดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ครับโคจรอยู่ในเรือนภพปุตตะมันคือค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับแล้วก็อยู่คู่กับดาวพระเสาร์นะครับมันจุกจิกด้วยแล้วก็ทั้งจำเป็นด้วยแล้วก็อึดอัดใจที่ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้หรือวันนี้นะฮะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษหน่อยครับมันก็หมุนทันแหละแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมรายจ่ายมันเยอะมันจะเหลือพอไหมแล้วมันจะอะไรแค่ไหนเนี่ยอันนี้คือคุณต้องคิดไว้ด้วยนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับเรื่องของ การเงินฮะในช่วง วันนี้ครับดาวการเงินโดดเด่นนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะครับการเงินการเจรจาการต่อรองวันนี้สำเร็จนะครับถ้าคาดหวังเรื่องของการเงินในมุมของการค้าขายนะฮะแต่ว่าในมุมของการใช้จ่ายนี่โอ้โหอย่างที่บอกครับเยอะมากครับดูเรื่องความรักกันดีกว่านะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะลองเอาเนื้อมาดมนะฮะช่วงนี้หอมครับคนที่เดินผ่านนะฮะเขาจะรู้สึกมหากลิ่นหอมจริงๆนะฮะไม่ใช่ใส่น้ำหอมนะครับคือมันมีออร่ามีพลังงานพิเศษมีอะไรฟีโรโมนใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรก็ตามนะเออทำให้คนรู้สึกดีนะครับในการคุยกันหรือว่ามีการพบเจอใครในช่วงนี้นะครับมีการนัดหมายก็มีความสุขเป็นพิเศษครับความรักค่อนข้างจะคนที่โสดนะครับความรักก็เริ่มที่จะผลิบาน อีกนิดนึงนะฮะในช่วงวันนี้เนาะแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่มีดวงแบบ จะว่าไปนะฮะอาจจะมีการนัดหมายหรือไปไหนมาไหนครับมันจะสุขสุขทุกๆนะครับต้องบอกว่ามันมีมีความสุขหรือคุยกัน happy อยู่ๆก็มีหักมุมนะฮะให้ห่วงกังวลแล้วก็มีความเครียดวิตกอะไรสักอย่างครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับอย่าทะเลาะกันนะฮะหรือบางทีก็หลบหนีหนีหน้าเลยถ้าสมมติว่าแบบทะเลาะกันบ่อยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า ยิ่งทะเลาะพลังงานแล้วยิ่งหมดแล้วก็ยิ่งป่วยง่าย ความเครียดแฝงเยอะนะครับช่วงนี้คนราศีกันย์ผมพูดเสมอว่าช่วงนี้มีความเครียดแฝงออกมาเยอะมากมันจะออกมาทางงานออกมาทางร่างกายออกมาทางใจสภาพจิตใจนะครับฉะนั้นมันก็ไม่เหมาะนะครับกับการทะเลาะหรือว่าคุยแล้วมันไม่คุยไม่รู้เรื่องนะครับประมาณนี้นะฮะฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้าเป็นไปได้ครับถ้าใครที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับวันนี้อย่าทะเลาะนะฮะถ้าทะเลาะก็คือมันบานปลายแต่ถ้าไม่ทะเลาะเนี่ยโอเควันนี้มัน happy ได้ทั้งวันนะฮะนี่แหละประเด็นประเด็นตรงเนี้ยมันจะมีคุยไปคุยมามันจะมีทางแยกของการคุยกันนึกออกไหมฮะ จะทะเลาะหรือไม่ทะเลาะหรือว่าเรื่องที่คุยบางทีมันมีการหักมุมนะครับเนี่ยวันนี้อารมณ์แบบนี้เลยนะ ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสายตามีปัญหาครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับลมกรดแก๊สในกระเพาะเยอะนะฮะส่วนท่านที่วัยสวนะครับช่วงนี้มีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับแล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆระมัดระวังร่างกายด้วยนะครับมาดูคราวนี้บทสรุปครับคนราศีกรกฎครับวันนี้เสน่ห์ราศีกรกฎเสื้อผ้าเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับวันนี้ต้องเน้นความสว่างแล้วนะฮะแล้วก็ใบหน้าครับวันนี้เกลี้ยงเนียนนะครับแต่งหน้าให้ดูพองๆนะครับแล้วก็ร่างกายให้มีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานนะครับอ๋อแล้วก็อย่างครับเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ฮะ clear and clean ห้องนอนนะครับวันนี้ห้องนอนนะแล้วก็กิจกรรมครับหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีครับมีวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญสำคัญเหมาะกับการทำเรื่องที่เราอยากทำนะครับอุปสรรคมีตามปกติแหละแต่ว่ามันมีความคืบหน้าในสิ่งที่เราทำภารกิจที่เราทำวันนี้ถือว่าที่น่าพอใจนะฮะผมว่าน่าพอใจวันนี้ระมัดระวังอย่างถ้าใครทำงานระวังถูกจับผิดนะครับหรือว่าหัวหน้าอาจจะเพ่งเล็งบางอย่างเราอยู่นะฮะอันนี้ถ้าใครทำงานวันนี้ก็ รอบคอบหน่อยนะฮะส่วนท่านที่ไม่ได้ทำงานวันนี้วันวันที่เหมาะกับการทำในสิ่งที่เราอยากทำชาร์จแบตให้กับตัวเองดีสิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นนะครับโอเคเนาะต่อมาครับคนราศี สิงห์นะฮะ เสน่ห์ของราศีสิงห์ครับเสื้อผ้าวันนี้เอาลายๆเข้าไว้ครับต้องลายๆนะครับไม่เรียบนะลายๆเข้าไว้คุณจะลายแบบไหนก็ได้นะครับมันจะลายเข้มลายสว่างก็ได้นะฮะที่เรามีหรือเป็นการ์ตูนเป็นโลโก้อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็การแต่งหน้าวันนี้เช่นคล้ายๆคนราศีกรกฎคือใบหน้าผ่อง แต่งหน้าให้มีออร่าผ่องออกมานะครับแล้วกลิ่นกายให้หอมนะครับแล้วช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ คนราศี สิงห์เนี่ยเวลาทำหน้าเฉยๆเนี่ยหน้าดุนะฮะสังเกตไหมมันเหมือนสิงโตนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของเวลาทำหน้าเฉยๆหน้าดุนะฮะแต่สิงโตไม่ได้ยิ้มเนาะแต่ว่าคนเรายิ้มได้นะฮะพอยิ้มอีกอารมณ์หนึ่งเลยคนราศีสิงห์เนี่ยพอยิ้มปุ๊บโอ้โหเบิกบานเลยคนอยากเข้าใกล้เลยแต่พอหน้าเฉยๆบึ้งคนถอยเลยนะฮะมันจะอารมณ์แบบนี้เลยหน้าตา เล่นหนังเล่นละครเด่นนะฮะเพราะว่ามันทำหน้าได้หลายแบบนะครับโอเคต่อมาฮะคนราศีสิงห์เนี่ยเรื่องของกิจกรรมนะครับวันนี้เรื่องของการหมุนเงินนะครับก็ใช้เงินได้ได้คุ้มค่าวันนี้เหมาะกับการซื้อของที่เราอยากได้นะครับหรือว่าถ้าจะหารายได้พิเศษครับก็สำเร็จนะครับวันนี้ก็เหมาะเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ถ้ามองเรื่องของความรักวันนี้ช่วงนี้ก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ครับมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันได้แล้วก็ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศีกันย์นะฮะวันนี้เรื่องของ เสน่ห์ราศีกันย์ครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆแล้วนะฮะโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ clean and clean ห้องน้ำนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของความรักในเรื่องของความผูกพันแล้วก็การแก้ปัญหาร่วมกันนะแต่ว่าอย่าทะเลาะกันนะ แล้วก็มีโอกาสนะครับระยะนี้มันมีโชคฟลุกๆนะครับอาจจะเป็นโชคจากงานเป็นโชคจากของกินนะฮะก็เรียกว่ามีลาภปากนะครับคือวันนี้เป็นวันที่มีอะไรดีๆทำให้เรามีความสุขนะครับนอกเหนือจากการถ้าไม่ทะเลาะกันเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับมีโอกาสได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับแล้วก็ได้คุยกับคนที่คุณคุยแล้วมีความสุขอะไรประมาณแบบนี้คือวันนี้ถ้าขอความช่วยเหลือจากใครก็สำเร็จนะครับแต่ช่วงนี้ใช้เงินเยอะหน่อยนะฮะออกนอกบ้านบ่อยแล้วก็มีเหตุให้ต้องต้องซื้อหรือว่าบางอย่างมันหมดมันต้องใช้มันต้องหมุนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้บ่อยนะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องเงินทองนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับที่ฟังคลิปในช่วงกลางคืนขอให้หลับฝันดีนะครับให้สบายใจหลังจากหลับตื่นมาแล้วขอให้มีความสุขนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วก็ปลอดภัยไร้โควิดนะครับรวมถึงก็ให้มีคนรอบข้างที่มีความสุขนะครับแล้วก็ครอบครัวนะฮะขอให้มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะผมรออยู่ที่นี่ทั้งวันนะครับสวัสดีครับ